มาดูกันที่เรื่องของการออสโมซิสครับ การออสโมซิสเนี่ยเริ่มต้นจะต้องเริ่มจากนิยามเช่นเดิมนะครับ ก็คือ คำนิยามของออสโมซิสเขียนไว้ให้ในจอทางด้านขวามือนะครับ ก็คือการเคลื่อนที่ของน้ำผ่านเยื่อเลือกผ่านครับ โดยที่น้ำจะเคลื่อนที่จากสารละลายที่มีความเข้มข้นน้อย วงเล็บ มีน้ำมาก ไปสู่บริเวณที่มีความเข้มข้นมากก็คือมีน้ำน้อยนั่นเอง อธิบายอย่างไรครับ อธิบายโดยภาพด้านซ้ายก่อนในเบื้องต้น ในภาพใน ด้านซ้ายเนี่ยมีหลอดรูปตัว U อยู่ครับ ในภาพแรกหลอดรูปตัว U ด้านซ้ายมือ สิ่งที่เราจะเห็นคือ ด้านที่ครูขอกำหนดเพิ่มเติมก็คือด้าน A และด้าน B ครับ เราจะต้องมองให้ออกนะครับ โดยภาพด้าน A เนี่ยเราจะเห็นว่า A กับ B เขามีสิ่งที่กั้นอยู่ก็คือเยื่อเลือกผ่านครับ เยื่อเลือกผ่านในธรรมชาติเนี่ยอาจจะเป็นกลุ่มของเยื่อหุ้มเซลล์นะครับ ถ้าเป็นเยื่อเลือกผ่านในห้องทดลองก็จะเป็นเยื่อเซลโลเฟน ซึ่งเราจะได้ทำงานทดลองในห้องทดลองอยู่แล้วนะครับ ทีนี้พอมีเยื่อเลือกผ่าน เยื่อเลือกผ่านเนี่ยยอมให้น้ำผ่านครับ โมเลกุลของน้ำจะสามารถผ่านเยื่อเลือกผ่านได้ แต่โมเลกุลของสสารซึ่งมีขนาดใหญ่กว่าจะผ่านไม่ได้ ในที่นี้เขาใช้ตัวถูกละลายเป็นแป้งครับแทนด้วยเม็ดสีม่วง นักเรียนจะเห็น ขนาดของเม็ดแป้งครับ เม็ดแป้งในภาพนะ เขาใส่สีม่วงใหญ่ๆ ใหญ่กว่ารูของเยื่อเลือกผ่านณบริเวณตรงนี้ครับ บริเวณตรงนี้เนี่ยเยื่อเลือกผ่านเนี่ยจะมี รูค่อนข้างจะเล็ก เม็ดสีม่วงๆเหล่านี้มันจะไม่สามารถผ่านไปได้ครับ แต่น้ำผ่านได้นะ ทีนี้หลักการต่อไปคือเราจะต้องมาดูความเข้มข้นครับ คือบริเวณฝั่ง A เราจะเห็น เม็ดสีม่วงเนี่ยประมาณ 6 เม็ดเนาะ เขาแทนเป็นเม็ดนะจริงๆเรามองไม่เห็นนะครับ ในฝั่ง B มีความเข้มข้นค่อนข้างเยอะน่าจะ10 กว่าเม็ดได้ แสดงเราว่าเราได้แล้ว ตอนนี้ นักเรียนทุกคนจะต้องรู้ว่าเฮ้ยฝั่ง A เนี่ยมีความเข้มข้นต่ำ ฝั่ง B มีความเข้มข้นสูง เพราะฉะนั้นอนุภาคของน้ำจะเคลื่อนที่จาก A ไปหา B พอเคลื่อนที่ไปสักระยะหนึ่งทิ้งเอาไว้สักพักเนาะอาจจะ10 นาที 15 นาที 20 นาที สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือระดับน้ำในฝั่ง B จะสูงขึ้นครับ จนกว่าความเข้มข้นมันจะเท่ากับฝั่ง A มันถึงจะหยุดเนาะ มันถึงจะหยุดการออสโมซิส อันนี้เป็นกรณีที่ 1 ทีนี้ในกรณีที่ 2 ถ้าสมมุติครับ ครูวาดภาพขึ้นมา วาดเพื่อการอธิบายคือครูวาดบีเกอร์ขึ้นมาครับบีเกอร์ขึ้นมา วาดบีเกอร์ขึ้นมา copy บีเกอร์อาจจะไม่ได้ขนาดนะ เราดูภาพบีเกอร์ ครูกำหนดให้เป็นบีเกอร์ A และบีเกอร์ B ครับ ในบีกเกอร์ A และบีกเกอร์ B เนี่ยมีสารละลายในปริมาตรที่เท่ากันอยู่ ซึ่งในปริมาตรที่เท่ากันเนี่ยครูขอ มีน้ำตาลอยู่ข้างในเนาะเป็นสารละลายที่มีน้ำตาลอยู่ข้างในแต่ปริมาตรทั้งสองอันเท่ากันนะ มีน้ำตาล ละลายอยู่ในบีกเกอร์ A เนี่ยเท่ากับ 10% น้ำตาลในบีกเกอร์ B โอ้ยมี 20% ครับ พอเราเห็น 20% ครับเราจะต้องรู้ว่ามีน้ำอยู่ 90% ในบีกเกอร์ A และน้ำ 80% ในบีกเกอร์ B สิ่งที่นักเรียนจะต้องพิจารณาต่อไปคือ ในบีกเกอร์ใดมีความเข้มข้น มากหรือความเข้มข้นสูงนั่นเองในบีกเกอร์ใดมีความเข้มข้นต่ำครับ พอเราเห็นแบบนี้ครับ เราจะต้องตอบได้นะ พอเราเห็นปริมาณน้ำตาลเราก็ตอบได้เลยครับว่า ในหลอด A เนี่ยมันมีน้ำตาลน้อยครับมันก็มีความเข้มข้นของน้ำตาลน้อยครับ ความเข้มข้น ต่ำนั่นเอง ฝั่ง B มีความเข้มข้นของน้ำตาลเยอะเราก็บอกว่ามี ความเข้มข้น สูง สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันยังไม่เกิดอะไรขึ้นนะเพราะสารละลาย2บริเวณยังไม่ได้เจอกันและยังไม่ได้ถูกกั้นโดยเยื่อเลือกผ่านครับ เพราะฉะนั้น ถ้าสมมุติว่าครูสามารถมีเครื่องมือที่สามารถเจาะบีเกอร์ได้ แล้วต่อท่อเข้าไปได้ครับ ต่อท่อเข้าไป พอต่อท่อเข้าไปปั๊บใส่อันนี้เข้าไปอีกนิดนึง ใส่เยื่อเลือกผ่านครับมันจำเป็นจะต้องมีเยื่อเลือกผ่านเยื่อเลือกผ่านคือเยื่อที่ ยอมให้น้ำผ่านแต่ไม่ยอมให้สารผ่านครับ เราก็กลับไปดูนิยามของออสโมซิสอีกครั้งหนึ่งว่าน้ำจะมีการเคลื่อนที่อย่างไร น้ำจะเคลื่อนที่จาก A ไป B หรือ B ไป A ให้เวลาคิดสักแป๊บหนึ่งครับลองคิดดูจากสถานการณ์และนิยามที่ให้ไปตั้งแต่ต้นครับ เมื่อเราตอบได้ครับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือ น้ำจะเคลื่อนที่จากบริเวณที่มีความเข้มข้น ต่ำครับคือฝั่ง A น้ำจะเคลื่อนที่ไปหาฝั่ง B ครับน้ำจะเคลื่อนที่ผ่านลอดผ่านโมเลกุลลอดผ่านรูของ เยื่อเซลโลเฟนไปหรือเยื่อเลือกผ่านของเราไป ทิ้งไว้สักระยะจะเกิดระดับน้ำใหม่ครับ ระดับน้ำใหม่จะสูงขึ้นครับ ระดับน้ำใหม่ของฝั่ง A ก็จะต่ำลงครับ อันนี้ ระดับน้ำใหม่นะ น้ำใหม่นะครับ เพราะฉะนั้น นักเรียนจะต้องดูให้ออกว่ามันเคลื่อนที่ไปอย่างไรเนาะเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆนะครับในเรื่องนี้เพราะฉะนั้นเราต้องพิจารณาว่ามีเยื่อเลือกผ่านไหม มีความเข้มข้นเป็นอย่างไรนะครับมันถึงจะเคลื่อนที่ได้ดีนะครับหมายถึงว่าน้ำถึงจะเคลื่อนที่ได้ ภาพต่อไปก็เป็นการแสดงในบีเกอร์เดียวกันครับเป็นภาพแสดงการออสโมซิสในตอนเริ่มต้น เราจะเห็นว่าฝั่ง A มีความเข้มข้นน้อยฝั่ง B มีความเข้มข้นเยอะน้ำก็จะเคลื่อนที่จาก ฝั่ง A ไปฝั่ง B นั่นเองฝั่ง B ระดับน้ำก็สูงขึ้นฝั่ง A ก็ต่ำลงครับ แต่ถ้าเป็นสถานการณ์ ที่เกิดขึ้นในเซลล์พืชและเซลล์สัตว์ล่ะเกิดอะไรขึ้น ใน3ภาพนี้มี3สถานการณ์ครับคือ เซลล์เม็ดเลือดแดงและเซลล์พืชที่อยู่ด้านล่างเม็ดเลือดแดงอยู่ด้านบนเซลล์พืชอยู่ด้านล่าง ทั้ง3เซลล์เนี้ยเอาไปแช่ในสารละลายที่ต่างกัน ภาพซ้ายสุดไปแช่ในสารละลายที่เท่ากัน สารละลายที่เท่ากันหมายความว่าอะไร หมายความว่ายกตัวอย่างเช่น ถ้าครูเอาเม็ดเลือดแดงที่มีความเข้มข้น 10% ครูกำหนดตัวเลขขึ้นมาแบบไม่ต้องคิดอะไรนะและไปแช่ในสารละลาย 10% เหมือนกัน ถ้ามันเท่ากันครับ มันเท่ากันกับข้างนอก สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ อาจารย์มันก็ไม่เกิดอะไรขึ้นนี่จริงไหม จริงครับเซลล์ไม่มีการเปลี่ยนแปลงทางรูปร่างแต่ เราอย่าลืมว่าอนุภาคของสารอนุภาคของน้ำมันจะไม่หยุดเคลื่อนที่ครับเพราะฉะนั้นครูขอวาดลูกศร ที่มีการไหลเข้าของน้ำและไหลเข้าและไหลออกของน้ำเท่าๆกันครับ ก็คือน้ำยังมีการไหลเข้าและไหลออกเท่ากัน แปลว่าเซลล์ไม่เปลี่ยนแปลงครับ ถ้าความเข้มข้นเท่ากันเซลล์ไม่เปลี่ยนแปลง ในกรณีที่2ครับ เซลล์ไปอยู่ในสารละลายที่มีความเข้มข้นสูงครับ ความเข้มข้นสูง ขอเป็นความเข้มข้นสูงเนาะ ครูขอเขียนตัวเลขขึ้นมาขอให้เม็ดเลือดแดงมีขนาด เปอร์เซ็นต์เท่าเดิมคือ 10% และข้างนอกมีความเข้มข้นของสาร เอา 50% เลยจะได้เห็นตัวเลขต่างกันมากๆพอเห็นตัวเลขแบบนี้ครับสารละลายข้างนอกมี 50% นะ ในพืชก็ 50% เช่นกัน นะครับตัวในเซลล์พืชเนี่ยแค่ 10 นะครับข้างในเซลล์กับข้างนอกเซลล์ข้างนอกเซลล์ความเข้มข้นสูงมากๆสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือออสโมซิสน้ำจะเคลื่อนที่จาก ความเข้มข้นน้อยไปหามากครับ น้อยไปหามาก พอน้อยไปหามากในเซลล์ของเม็ดเลือดแดงครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือ เซลล์มีความเหี่ยวลงนั่นเอง เหี่ยวหรือหดตัวลงทำให้เซลล์ขนาดเล็กลงครับ ถ้าเกิดขึ้นในร่างกายมนุษย์จริงๆคือภาวะ dehydration ครับการขาดน้ำของมนุษย์ออกกำลังกายเหงื่อเยอะจนเกินไปท้องเสียรุนแรงเสียน้ำออกจากร่างกายเยอะทำให้เลือดมีความเข้มข้นสูงนะครับเซลล์เม็ดเลือดแดงจะเหี่ยวแล้วนำมาซึ่งการขาดออกซิเจนครับ เข้าสู่ภาวะอันตรายได้นะถ้า dehydration นะครับ ในกรณีของเซลล์พืชครับถ้าขาดน้ำมากๆน้ำก็ไหลออกเช่นเดียวกันครับ ไปอยู่ในสารละลายที่มีความเข้มข้นสูงคือพืชขาดน้ำ พืชก็จะเหี่ยวลงเหี่ยวลงเหี่ยวลงครับแต่ว่าเซลล์พืชไม่เหี่ยวนะ ถ้าเป็นก้านผักขาดน้ำก้านผักหรือใบพืชอาจจะเหี่ยวลงแต่ว่าเซลล์พืชไม่เหี่ยวครับเนื่องจากว่า cell wall ค่อนข้างจะแข็งแรง เป็นแค่การหดตัวหรือการเสียน้ำของ cell membrane เท่านั้นนะครับ อันนี้เขาจะใช้คำว่าเสียน้ำนะ เสียน้ำ ในกรณีถัดไปครับถ้าไปอยู่ในความเข้มข้นต่ำครับ ความเข้มข้นต่ำ สิ่งที่เกิดขึ้นคือครูขอเขียนสลับกันแล้วกันฝั่งนี้เป็น 10% นะครับในเซลล์มี 10% ข้างนอกเนี่ยครูขอเขียนแค่ 1% พอ เพราะฉะนั้นน้ำจากด้านนอกก็จะไหลเข้าเซลล์ครับ พอไหลเข้าเซลล์สัตว์เนี่ยเซลล์สัตว์ไม่มีอะไรมาคอย protect หรือสร้างความแข็งแรงให้กับตัวเซลล์เพราะฉะนั้นเซลล์จะบวม และแตกครับ ส่วนในเซลล์พืชเนี่ยจะมีอาการบวมครับแต่ไม่แตก น้ำก็จะไหลเข้าเนาะแต่ไม่แตกนะครับ อันนี้เป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นครับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในกรณีที่ เป็นตัวอย่างและกันจากในเซลล์พืชและเซลล์สัตว์ ทีนี้ในห้องทดลองเราจะเห็นอะไรครับในห้องทดลองจะมีการทดลองที่เราทำด้วยตัวเองครับก็คือเหตุการณ์นี้ครับ เหตุการณ์นี้คือเราจะใช้บีเกอร์ครับ เราก็จะมีการเตรียมบีเกอร์ซึ่งใส่น้ำกลั่นเอาไว้ครับ บีเกอร์ซึ่งใส่น้ำกลั่นเอาไว้น้ำกลั่นเป็นน้ำที่ไม่มีความเข้มข้นเนาะ และเราจะเอาเซลโลเฟนครับ เราจะทำเยื่อเซลโลเฟนขึ้นมา เติมเยื่อเซลโลเฟนให้เป็นถุงนะครับ เติมเยื่อเซลโลเฟนให้เป็นถุง เยื่อเซลโลเฟนให้เป็นถุง แล้วเราจะมัดให้แน่นครับ แล้วเราก็เติมหลอดลงไปครับเราจะใส่หลอดนะครับ เป็นหลอดเป็นแท่งแก้วเป็นหลอดที่เหมาะสมและกันแท่งแก้ว นะครับ เราเติมแท่งแก้วลงไป ในขณะเดียวกันครับเราจะใส่ของเหลวที่มีความเข้มข้นแตกต่างกัน ในกรณีนี้ครูขอวาดแบบนี้แล้วกันนะครับ ความเข้มข้นของน้ำกลั่นเนี่ยคือ 0% ครับ 0% อยู่ในน้ำกลั่นก็คืออยู่ในสารละลายที่อยู่ด้านนอกถุงนะครับ ส่วนด้านในถุงเนี่ยครูขอใส่น้ำที่มีความเข้มข้นสูงแล้วกันแต่ความเข้มข้นสูงเนี่ยในห้องทดลองเราอาจจะเพิ่มสีให้กับน้ำในหลอดครับเพื่อให้มันเห็นชัดนิดนึง เราเพิ่มสีให้เขา เพิ่มสีขึ้นมาปั๊บน้ำสี เราก็จะมีการ mark จุดเอาไว้ครับ mark เป็นจุดเริ่มต้น จุดเริ่มต้น ข้างในเนี่ยใส่เป็นสารละลายน้ำตาลนะครับ ความเข้มข้นเนี่ยขอสัก 20% สิ่งที่เกิดขึ้นและพิจารณาก็คือในห้องทดลองเราจะทิ้ง การทดลองนี้เอาไว้นะครับ ก็คือเริ่มต้นการทดลองจับเวลาไว้ และเราจะปล่อยให้มีการเคลื่อนที่ของน้ำเกิดขึ้นครับ นักเรียนจะต้องพิจารณาเรื่องของความเข้มข้นที่มันแตกต่างกัน ว่าด้านในถุงหรือด้านนอกถุงมีความเข้มข้นต่างกันอย่างไร และน้ำจะเคลื่อนที่เข้าไปในถุง หรือน้ำในถุงจะออกมาด้านนอก ถ้าน้ำเข้าไปในถุงสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ ระดับน้ำในหลอดจะสูงขึ้นกว่าจุดเริ่มต้น แต่ถ้าน้ำในถุงมันออกมา ระดับน้ำในหลอดก็จะต่ำลงจากจุดเริ่มต้นครับ เพราะฉะนั้นจุดนี้เป็นจุดที่เราจะต้องทำในห้องทดลองครับ เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ครับ ครูจะลองให้แบบฝึกหัดเราเกี่ยวข้องกับการออสโมซิสครับ อยากจะให้พวกเราไปลองทำแบบฝึกหัดดูเนาะ แบบฝึกหัดนี้เนี่ยจะใช้ระยะเวลาในการลองทำรวมถึงการวาดภาพนะครับ อย่างน้อยๆ 30 นาทีนะครับ หลังจากนั้นเราจะมาเฉลยกันว่าอะไรถูกอะไรผิดครับ ใน 10 ข้อนี้ ตัวแบบฝึกหัดเนี่ยจะมีภาพมาให้ครับ มีการกำหนดสถานการณ์ให้ว่า ในถุงที่ใส่สารละลายในรูปแบบเริ่มต้นก็คือภาพ A หลังจากนั้นเมื่อผ่านไปเป็นภาพ B จะเกิดอะไรเกิดขึ้นนะครับ ลองอ่านสถานการณ์ดูว่าเป็นสถานการณ์อย่างไร น้ำกลั่นมีความเข้มข้นอย่างไร สารละลายมีความเข้มข้นอย่างไรนะครับ คือตอบเป็นความเข้มข้นมากหรือความเข้มข้นน้อยเนาะ แล้วก็วาดระดับน้ำในภาพ B เนี่ย เมื่อเวลาผ่านไปนะครับ ภาพ A เป็นจุดเริ่มต้น ในสถานการณ์ที่ 2 ครูก็มีการกำหนดสถานการณ์ขึ้นมาใหม่ว่า สารละลายมีความเข้มข้นเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ในถุงเป็นอย่างไร นอกถุงเป็นอย่างไรครับ ให้นักเรียนอ่าน ให้เข้าใจก่อน หลังจากนั้นเมื่อเวลาผ่านไปสิ่งที่จะเกิดขึ้นในภาพ B ระดับน้ำเป็นอย่างไร ให้จินตนาการมา ขีดเป็นเส้นก็ได้ไม่ต้องระบายสีนะครับ ว่าระดับเริ่มต้นมันอยู่เท่านี้ ระดับตอนหลังจากนั้นในภาพ B เป็นอย่างไรนะครับ ภาพ A เนี่ยนักเรียนจะเห็นว่าเขาขีดระดับมาให้แล้วครับว่าระดับมันอยู่ตรงนั้น